อีสานนัวสวัสดีจ้า มื้อนี้ได้เมนูซั่วไก่ค่ะพี่น้อง เป็นไก่น้อยตัวหนึ่งเด้อค่ะ ก็เอามาแยกชิ้นส่วนค่ะ ตัวบ่ใหญ่ก็เลยแยกเป็นสองซีกแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ส่วนของเครื่องในก็แยกมาต้มนำกันนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ กึ๋นมันค่ะพี่น้อง ส่วนผักที่ใส่ในต้มก็จะเป็นต้นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะค่ะ บักขามเปียก บักเขือเทศค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีกระเทียมทุบใส่นำค่ะ ส่วนต้นหอมผักชี ผักแพว แล้วก็หอมซอยนี่เอาไว้ใส่ตอนปรุงรสค่ะ นี่ค่ะ ไก่แยกชิ้นส่วนเรียบร้อย ก็เอาไปต้มก่อนค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องเทศลงไปค่ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด บักขามเปียกค่ะ จากนั้นก็ใส่ปลาร้ากับเกลือหน่อยหนึ่งค่ะ ให้มันนัวค่ะพี่น้อง ให้น้ำมันนัว แล้วก็ใส่บักเขือเทศค่ะ น้ำเดือดแล้วก็เอาไก่ลงไปค่ะ ต้มจนเกือบเปื่อยพู้นล่ะพี่น้อง จนสุกค่ะ ก็ปิดฝาหม้อไว้เนาะค่ะ ให้มันสุกไวค่ะ อันนี้กระเทียมทุบค่ะ ระหว่างรอไก่สุกก็ซอยหอมค่ะ ต้นหอม ผักชี ผักแพวเนาะค่ะ หอมซอยนี่ค่ะ ไก่สุกแล้วก็ตักออกมาพักไว้ ให้มันเย็นจักหน่อยค่ะพี่น้อง แล้วจั่งฉีกเป็นตอนน้อยๆ ค่ะ อันนี้บ่ทันเย็นเด้อค่ะ เพิ่นฉีกเลยค่ะ ก็สิฮ้อนมือจักหน่อยอยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ได้กินเร็วเนาะค่ะ พอฉีกไก่แล้วก็เทน้ำต้มใส่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปปรุงรสค่ะ ขั้นตอนก็ประมาณนี้ค่ะ ก็สิใช้เวลาในการต้มอะค่ะ โดนจักหน่อย จากนั้นก็บ่มีหยังค่ะ มาปรุงรสแล้วก็ได้กินเลยค่ะ นี่ค่ะ เทน้ำซุปลงไปค่ะ น้ำต้มไก่ น้ำต้มไก่มีปลาร้ากับเกลือแล้ว ตอนปรุงรสจะบ่ได้ใส่ปลาร้าเด้อค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีข้าวคั่วพริกป่นค่ะ ใส่ตามความชอบเลยค่ะ แล้วก็ชูรสน้ำปลาส่ำนี้ล่ะค่ะ แล้วก็มีบักนาว นำค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วใส่หลายให้มันหอมค่ะ จากนั้นเอาผักหอมทุกอย่างลงไปค่ะ อันนี้พริกซอยใส่ลงไปนำค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ บ่ทันได้ใส่บักนาวเด้อค่ะ เดี๋ยวใส่ตอนหลังค่ะ <laughs> ที่จริงก็บีบใส่ก่อนเลยก็ได้ค่ะ ใส่ได้ตามความชอบเลยค่ะ มักส้มหลายก็ใส่หลายค่ะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง ซั่วไก่หอมๆ หอมผักแพวเนาะค่ะ ปรุงรสเสร็จเรียบร้อย ชอบใจแล้วก็ตักเสิร์ฟค่ะ รสชาติของซั่วไก่นี่มันก็สิเป็นแบบ จะว่าต้มแซ่บก็บ่แม่นค่ะพี่น้อง มันก็สิเป็นแบบรสชาติเอกลักษณ์ของเขาอะเนาะ ก็สิมีความหอมผักแพวค่ะ หอมแล้วก็แซ่บๆ นัวๆ เด้อค่ะ นัวน้ำซุปค่ะพี่น้อง ครบรสค่ะ มีรสเผ็ดจากบักพริกนำค่ะ ถ้าไผบ่เคยเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆ นำกันค่ะ สวัสดีค่ะ